นี่ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ เนาะ เห็ดมันปูนะจ๊ะ คนกลุ่มหนึ่ง สามดอกนะคะ แดดส่อง ไป มันทำงานไหมนี่ ไม่ได้ใช้นานแล้ว ไม่ได้ใช้เลยแหละ ที่อยู่ในวิดีโอเก็บเห็ดเนี่ย เข้ามาก็ ก็ชอบ ขอดูหน่อยนะ อันนี้คือแก่แล้วเนาะจ๊ะ เฮ้ย งามงาม ไปข้างนู้นดีกว่า คือเขาเข้ามาสักพักละ เป็นชั่วโมงแล้วแหละ แต่ เห็ดมันไม่ค่อยไอ้นั้น คือช่วงนี้ป่าพรุน เมื่อวานอากาศดีไง คนมา เยอะ แล้วก็วันนี้ก็อากาศดี เห็นเขาเลิกงานเขาก็จะมากัน แต่เราก็หยุดได้เมื่อวาน แล้วก็วันนี้ แล้วก็วันเสาร์ ด้วย เบิ่ง ใกล้ไปไหม มีอะไรจะบอก <laughs> ตั้งใจมาหาเห็ด บึ่งรถออกมา พอมาจอดรถเดินเข้าป่าเห็ดมา เอา คือบ่มีตะกร้า <laughs> หัวอยู่คนเดียวเด้อ พี่น้อง มีด้วยเหรือแบบนี้เราว่า โอ้โห สุดยอดตอนนี้ แก่แล้วแก่เลยจริงเลย ไปจ้ะ มาหาเห็ด แต่ลืมตะกร้า ปกติจะเอาตะกร้ามาด้วยเนาะ เมื่อวานนี้ก็เอามา เมื่อวานนี้ เยอะมาก ได้เต็มตะกร้านะ เราไปแบ่งเขาแกงแล้วเราก็เมื่อเช้าเราก็แกงกินแล้วแล้วค่อยมา เขาถามว่าวันนี้ไปไหม โอ้ ไป แต่กินก่อน <laughs> ทีนี้เรากินแล้วเลยออกมาตอนนี้ บ่ายโมงกว่าแล้วมั้ง เพราะเอาออกมาในเที่ยงกว่าๆ ตอนนั้นที่เราออกมา เดินขึ้นเขามานะ เมื่อยเมื่อย เราก็เลย ถ่ายไม่ไหว นี่เขาเอาไปแล้วนะ มันแต่ตัดต่อไว้ คือป่าเรื่อง เห็ดในช่วงนี้ กำลังป่าพรุนเพราะว่าเห็ดเกิดเยอะ ใครๆก็แบบมีเวลาก็วิ่งเลยขนาดเรามีเวลาเรายังวิ่งเลย ที่กิ่งไม้กันสั่นอันนี้นะ ซื้อมาตั้งแต่พ.ศ. 2517นะ เพิ่งจะได้ใช้งานวันนี้แหละ สำหรับวิดีโอที่เราทำมานะ สำหรับวิดีโอ ของช่องนี้ พารวยพาเที่ยวนี้เนาะ เพิ่งจะได้ใช้วันนี้ ไอ้ที่เราเอามาถ่ายนั้นมันเป็นแบบ ไอ้ที่ซื้อตามไอ้ร้านถูกๆนะ มันเลยไม่ แล้วเราก็ไม่ได้ชาร์จแบตมันเราแค่เอามา ใส่แล้วก็ นั่นเฉยๆถ่ายเฉย แต่สรุปว่ามันคือไม่ได้เรื่อง เราก็เลยจะลองเอา ตัวที่ซื้อมาแพงๆนี้มาใช้ดู ใช้วิดีโอแรกอันนี้แหละ ว่ามันจะโอเคไหม แต่ก็เสียอันหนึ่ง คือเราเป็นคนเร็วนะทุกคน ที่เก็บเห็ดยึกยึกยักยักที่แบบเห็นวุบวับวุบวับเราเป็นคนเร็วมาก แล้วทีนี้เวลาเรามาทำงานแบบเนี้ย ถ่ายวิดีโอแบบต้องแบบช้าๆอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ balance กับไอ้ ที่เราเคยทำอะนะ มันเลยมีแบบวุบวับวุบวับนะเพราะเราทำงานเราก็เร็วนะเราเป็นคนเร็ว มีอย่างหนึ่งที่เราไม่เร็ว คือ <laughs> กิน <laughs> กินนี่โอ้ยใช้เวลา เป็นคนกินช้า กินแบบ อะไรนะ เขาเรียกอะไรภาษาไทย ไม่มีคนเอาไปแล้วนะเห็นไหม ป่าเริ่มพรุน ลูกอันนี้ก็เยอะนะลูกลิงก้อนนะ นี่เราอยากเก็บอยู่ แต่ว่า เอาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน นี่ เยอะเยอะ เห็นไหมสุกแล้วนะทุกคนนี่คือช่วงนี้แหละเขาเก็บได้แล้ว เมื่อวานเราก็ไปเก็บเห็ดฝั่งนู้นแล้วเราก็ได้มา แบบสองกำมือนั่นแหละเอามาให้ลูกชาย ที่เอามาก็ ส่วนลูกสาวยังไม่ได้กินว่าจะทำแยมแล้วก็ทำวัฟเฟิลให้เขา นี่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  เต็มเลยนี่ คือมันช้านะทุกคนถ้าจะเก็บอันนี้นี่คือ ช้ามาก เราเป็นคนเร็ว เดินเร็ว กินอย่างเดียวที่เราช้าในชีวิตคือกิน เวลาจะไปไหนก็วุบวับวุบวับไปเลยอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราเก็บเห็ดมาสักพักเนาะ กินกาแฟไปแล้ว สุดเซ็ง ลืมตะกร้าโอ้ หัวอยู่คนเดียวนะทุกคนหัวเราะอยู่คนเดียว อันนี้คือแก่จริงอะไรจริงนะ <laughs> งามงามเลย เนี่ย มันทำไมถ่ายไม่ได้เนาะ มันไม่ยอมไอ้นั่นให้เราเลย มันไม่ยอมก้มหัวให้เราเลย <laughs> ไอ้ที่ กันสั่นเนี่ย เราต้องจับมันนะเนี่ย จับมันให้มันก้มลง นะงามไหม เดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ปีนเขามาแล้วก็โอ้หอบ นะ ไปต่อเลยเรา กินกาแฟไปแล้วเอาใส่ไว้นี่คือไม่ทิ้งใน ป่าเนาะเราก็เก็บไปทิ้งบ้านเรา มันจะได้ ไม่อย่างนั้นสัตว์จะได้ไม่มาเก็บกินแล้วก็อันตรายท้องอืดท้องอะไร มันก็ สงสารเขา